แอบไปดูสูตรมอคค่าปั่นของน้องแฟรนไชส์สาขา สาม กันว่าจะอร่อยเข้มได้มาตรฐานไหม หรือเพื่อนๆที่เคยกินสาขานี้ คอมเมนต์ช่วยบอกเฮียได้นะ สาขานิคมชลบุรี พี่ๆสาวออฟฟิศชอบกินเมล็ดคั่วเข้มกัน สูตรขายดีเมล็ดหลักจะเป็นไทยเบนบราซิล ปริมาณที่ใช้ต่อแก้ว ยี่สิบ กรัม ระหว่างที่ถ่ายแอบตรวจการทำงานน้องไปด้วย เพราะสาขานี้เฮียไม่ค่อยได้เข้ามา น้องยังคงรักษามาตรฐานเหมือนเดิมดีมาก แอบชมแอบชม ส่วนใหญ่ของสาขาอมตะชลบุรี ยอดขายเครื่องดื่มจะเยอะกว่าร้านอื่นเพราะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม มีพี่ๆสาวออฟฟิศพนักงานเยอะ ถ้าใครมองหาทำเลเฮียแนะนำประมาณนี้ให้มีโรงงานคนทำงานเยอะๆ จะขายดีง่ายมาก ส่วนผสมสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ ผงโกโก้ หก กรัม นมข้นจืด ห้าสิบ หวานกลาง นมข้นหวาน สี่สิบ นมสดเพิ่มความละมุน ยี่สิบ ตามด้วยช็อตกาแฟหอมๆ หกสิบ เติมน้ำแข็งพูนแก้ว สิบหก ออนซ์ หรือประมาณ สามร้อย กรัม สาขานี้เมนูปั่นเฮียออกดีมาก เลือกใช้เครื่องปั่นเป็นแบบออโต้ช่วยน้องๆทำงาน ระหว่างที่รอปั่นก็ไปแต่งแก้วด้วยซอสช็อกโกแลต เรียบร้อยประมาณ หนึ่ง นาที ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟเข้มๆ คิดถึงร้านเฮีย Number สามสิบหก บ้างนะ ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ แต่งยอดเล็กน้อยเพิ่มความน่ากิน มอคค่าปั่นเข้มๆ พร้อมเสิร์ฟ